ในต่างจังหวัดแห่งหนึ่ง มีสวนสนุกร้างที่ผู้คนเล่าลือกันว่า เต็มไปด้วยวิญญาณอาฆาต สวนสนุกแห่งนั้นชื่อว่า แดนสุขสันต์ถูกสร้างขึ้นเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน เดิมทีเป็นสถานที่ที่ครอบครัวและเด็กๆชอบไปเที่ยว มีชิงช้าสวรรค์ ม้าหมุน บ้านผีสิง และรถไฟเหาะ แต่ไม่รู้เพราะคำสาปหรือโชคร้าย บ่อยครั้งจะมีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้น รถไฟเหาะตกรางจนมีผู้เสียชีวิตทั้งคัน ม้าหมุนเกิดไฟไหม้ ทั้งที่ไม่มีประกายไฟ เด็กเล็กหายตัวไปในเขาวงกตกระจกอย่างไร้ร่องรอย จนกระทั่งวันหนึ่ง เกิดโศกนาฏกรรมใหญ่ที่สุด ชิงช้าสวรรค์ถล่มลงมา ทับผู้คนที่กำลังเล่นอยู่ข้างล่าง เสียงกรีดร้องดังสนั่นไปทั่ว ผู้เสียชีวิตนับสิบ ศพนอนเรียงราย เลือดเปื้อนพื้นซีเมนต์ ร่างของพวกเขาเหมือนถูกบดขยี้จนเละ เหตุการณ์นั้นทำให้สวนสนุกถูกปิดตาย และไม่มีใครกล้าเหยียบย่างเข้ามาอีก หลายปีผ่านไป กลุ่มวัยรุ่นสี่คน คือกวิน เม ปั้น และหญิง เกิดอยากลองของ พวกเขาได้ยินข่าวลือว่า ถ้าใครไปที่สวนสนุกตอนเที่ยงคืน จะได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ และบางครั้งยังเห็นชิงช้าสวรรค์หมุนเอง ทั้งที่ไร้ไฟฟ้า ถ้าไม่กล้า ก็อย่าพูดว่าเป็นนักเล่าเรื่องผีเลย ปั้นพูดยั่วเพื่อนๆขณะถือไฟฉาย พวกเขาจึงนัดกันเข้าไปสำรวจยามดึก ประตูเหล็กขึ้นสนิมส่งเสียงเอียดอาร์ตเมื่อถูกงัดเข้าไป พื้นที่ภายในเต็มไปด้วยหญ้าขึ้นรก เศษเหล็กพังทลายและกลิ่นสนิมอับๆที่ติดจมูก ทันทีที่เดินเข้าไปลึกขึ้น เสียงดนตรีม้าหมุนโบราณก็ดังคลอเบาๆ ทั้งที่บริเวณนั้นไม่มีไฟ ไม่มีคนอยู่เลย เมหันไปถามเสียงสั่น พวกแกได้ยินไหม ไฟฉายของกวินส่องไปยังเครื่องม้าหมุนที่ชำรุด แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นกลับทำให้หัวใจหยุดเต้น ม้าตัวหนึ่งกำลังขยับหัวขึ้นลงเอง เหมือนมีคนกำลังนั่งเล่นอยู่ หญิงรีบคว้าแขนเพื่อน กลับกันเถอะ ฉันว่ามันไม่ปกติแล้ว แต่เสียงหัวเราะเด็กๆดังแทรกมา หัวเราะแหลมเล็กฟังดูไม่เหมือนเด็กธรรมดา หากแต่เป็นเสียงจากอีกโลก พวกเขาตัดสินใจหลบเข้าไปในบ้านผีสิง คิดว่าจะเจอแค่หุ่นหรือฉากเก่าๆ แต่เมื่อเข้าไป ภาพที่เห็นกลับต่างออกไป หุ่นผีบางตัวไม่มีหัว แต่กลับหันหน้ามามองตาม รอยเลือดสดๆไหลออกจากดวงตาปลอมอย่างน่าขนลุก ปั้นเผลอเอามือแตะกำแพงที่เปื้อนสีแดง และพบว่ามันไม่ใช่สี แต่เป็นเลือดสดๆไหลหยดลงมาบนพื้น เขารีบเช็ดออก แต่คราบกลับยิ่งติดแน่น เมื่อพวกเขาหนีออกมา คิดจะหาทางกลับไปยังทางออก แต่กลับหลงวนเวียนอยู่รอบๆ จนไปถึงชิงช้าสวรรค์ยักษ์ ที่ควรพังไปแล้ว ทว่าตอนนี้มันกลับค่อยๆหมุนขึ้นช้าๆ เสียงเหล็กเสียดสีก้องในความเงียบ
ในแต่ละตู้โดยสารเต็มไปด้วยเงาดำของคนที่หันหน้ามองลงมาพร้อมแววตาว่างเปล่า และเสียงกระซิบดังประสานกัน มาเล่นด้วยกัน มาอยู่ที่นี่ตลอดไป จู่ๆ ชิงช้าหยุดหมุน ประตูตู้โดยสารเปิดออกเองทีละตู้ เผยให้เห็นร่างเละเทะของคนที่เคยตายที่นี่ พวกเขาก้าวออกมาพร้อมคราบเลือดเปรอะไปทั้งตัว หญิงกรีดร้องสุดเสียง เธอถูกบางสิ่งกระชากเข้าไปในตู้โดยสาร ประตูปิดดังปัง เหลือเพียงเสียงเคาะเล็กๆ จากข้างใน กวินกับเมย์วิ่งหนีสุดชีวิต แต่ทางออกกลับปิดสนิทเหมือนกำแพงสูงชะลูดกั้นไว้ ปั้นพยายามตะโกนขอโทษ แต่ร่างเงาดำหลายสิบก็เข้ามารุมล้อม เสียงหัวเราะเด็กๆ ดังก้องไปทั่ว คืนวันนั้น มีเพียงเสียงกรีดร้องที่ดังออกมาจากสวนสนุกร้าง ไม่มีใครได้เห็นพวกเขากลับออกมาอีกเลย หลังจากคืนนั้น ข่าวลือการหายตัวไปของวัยรุ่นทั้งสี่ก็แพร่สะพัด แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปพิสูจน์ นอกจากต้น ชายหนุ่มวัย ยี่สิบ ต้นๆ ที่เป็นยูทูบเบอร์สายล่าท้าผี ต้นคิดว่า คงเป็นเรื่องแต่งเพื่อเรียกกระแส จึงพกกล้องและไมค์เดินเข้าไปในสวนสนุกกลางดึกด้วยความมั่นใจว่าจะถ่ายคลิปทำคอนเทนต์สยอง ต้นเดินผ่านประตูเหล็กที่ขึ้นสนิม เสียงเหล็กเสียดสีกังวานในความเงียบ ดวงจันทร์ส่องแสงซีดๆลงมา พื้นที่รกร้างเต็มไปด้วยเงาต้นไม้ไหวตามลม เขาพูดกับกล้อง สวัสดีครับทุกคน คืนนี้ผมจะพามาสำรวจสวนสนุกแดนสุขสันต์ที่ว่ากันว่าสิงสถิตไปด้วยวิญญาณ ถ้ามีจริง ผมจะจับภาพมาให้ได้ ไม่นาน เขาก็มาถึงเครื่องม้าหมุนที่ขึ้นสนิม บริเวณรอบๆ เงียบสนิท แต่ทันทีที่ต้นยกกล้องขึ้นถ่าย เสียงดนตรีโบราณก็เริ่มดังขึ้น ติง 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 ทั้งที่เครื่องเล่นไม่ได้ต่อไฟฟ้า ไฟสีส้มสลัวบนม้าหมุนกระพริบขึ้นทีละดวง พร้อมๆ กับที่ม้าตัวหนึ่งขยับหัวขึ้นลงช้าๆ เหมือนกำลังเชื้อเชิญให้เขาเข้าไปนั่ง
ต้นรู้สึกหนาววาบขึ้นมาทันที เมื่อหันเลนไปทางม้าตัวขยับ เขาเห็นเด็กหญิงผมยาวใส่ชุดเดรสขาวนั่งอยู่บนม้า เธอหันมามองกล้องด้วยใบหน้าซีดเผือน ดวงตาดำสนิท ไม่มีตาขาว พี่ เล่นกับหนูหน่อยสิ เสียงของเธอดังก้องอยู่ในหัว ไม่ใช่ผ่านอากาศ ต้นยกกล้องลงทันที แต่เมื่อหันตาเปล่ามองม้า ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย ทันใดนั้น เสียงกระซิบดังรอบทิศ พ่อ แม่ พวกเขาบอกว่าจะกลับมาหาหนู แต่ไม่เคยมาเลย ภาพตรงหน้าค่อยๆ เปลี่ยนไป ต้นเห็น ภาพซ้อนทับของเด็กหญิงคนนั้น เธอกำลังร้องไห้อยู่บนม้าหมุนวันเกิดเหตุ เปลวไฟลุกไหม้รอบๆ ผู้คนแตกตื่นวิ่งหนี แต่ไม่มีใครกลับมาช่วยเธอ เสียงร้องไห้กลายเป็นกรีดร้องแหลมสูง เครื่องม้าหมุนเริ่มหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆ ไฟกระพริบรอบวงกลายเป็นสีแดงฉานเหมือนเลือด ต้นตกใจสุดขีด รีบวิ่งหนีออกมา แต่ในกล้องที่ยังเปิดอยู่ กลับจับภาพได้เหมือนที่ตาเห็น ในคลิป เขากำลังวิ่งวนรอบม้าหมุนซ้ำๆ เหมือนออกไปทางไหนก็กลับมาที่เดิม เสียงเด็กหญิงหัวเราะแหลมบาดหูดังลอยตามมา พี่ สัญญาสิว่าจะอยู่เล่นกับหนูตลอดไป ต้นวิ่งจนหอบแทบขาดใจ สุดท้ายเขาเผลอสะดุดล้ม กล้องกระเด็นไปตกตรงหน้าม้าหมุน ก่อนที่ภาพสุดท้ายในคลิปจะเห็นชัด เด็กหญิงในชุดขาวก้มลงมามองกล้องใกล้ๆ ยิ้มกว้างจนถึงหู เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่พบเพียงกล้องถ่ายคลิปที่ตกอยู่ แต่ไม่พบร่างของต้นเลย ไฟล์ในกล้องถูกอัปโหลดอัตโนมัติไปยังช่อง YouTube ของเขา คลิปนั้นถูกแชร์อย่างกว้างขวาง ผู้ชมหลายคนยืนยันว่าได้ยินเสียงเด็กกระซิบชื่อของตัวเองในคลิปด้วย หลังจากเหตุการณ์ยูทูบเบอร์หายตัวไป ข่าวลือยิ่งแพร่สะพัดว่ามีบางอย่างเก็บวิญญาณไว้ในสวนสนุก ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก ยกเว้นวารี หญิงสาวที่ครั้งหนึ่งเคยสูญเสียพี่ชายจากอุบัติเหตุรถไฟเหาะถล่ม เธอไม่เคยยอมรับว่ามันคืออุบัติเหตุ แต่เชื่อว่าเป็นคำสาป ในคืนนั้น วารีจุดเทียนพกเครื่องรางและเข้าไปในสวนสนุก เธอไม่ได้มาเพื่อล่าท้าผี แต่เพื่อค้นหาความจริง และพาตัวพี่ชายกลับบ้าน เส้นทางรกร้างพาเธอไปถึงรถไฟเหาะที่เคยสูงตระหง่านกลางสวนสนุก ตอนนี้โครงเหล็กขึ้นสนิมจนแทบพังทลาย แต่สิ่งที่แปลกคือ รางรถไฟยังส่องแสงแดงสลัว เหมือนมีไฟวิ่งอยู่ภายใน ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องของผู้คนดังสะท้อนขึ้นมาจากราง ช่วยด้วย หยุดมันที
วารีใจสั่น เธอจำเสียงหนึ่งได้ เป็นเสียงพี่ชายที่หายไปเมื่อสิบปีก่อน รถไฟเหาะที่ควรหยุดนิ่งกลับเคลื่อนตัวออกจากโรงเก็บ เก่าผุพัง กลายเป็นใหม่เอี่ยม สีแดงสดเลือดหยดไหลตามรางเหมือนเป็นเชื้อเพลิง เธอถูกแรงบางอย่างผลักเข้าไปนั่งในตู้โดยสาร ประตูล็อกดังเกรก ก่อนที่รถจะทะยานขึ้นไปยังความสูงมืดมิด รอบๆ ไม่มีท้องฟ้า มีแต่ความว่างเปล่าดำสนิท และเสียงหัวเราะปนร้องไห้ของคนตายดังระงม รถไฟพุ่งผ่านโค้งหนึ่ง ตู้โดยสารตรงข้ามเธอ เต็มไปด้วยวิญญาณเหยื่อเก่า พวกเขามีร่างแหลกเหลว เลือดท่วมตัว บางคนไม่มีหัว บางคนเอาแขนห้อยต่องแต่ง แต่ทุกสายตาจ้องมาที่วารี อยู่กับพวกเราสิ เราเจ็บ เราโดดเดี่ยว มันยุติธรรมแล้วหรอ ที่ทุกคนต้องอยู่ที่นี่ วารีกัดฟันตะโกนกลับ ไม่ ฉันมาเอาพี่ชายคืน ฉันไม่ยอมเป็นเหยื่อของที่นี่ ทันใดนั้น รถไฟหยุดกึกที่ความสูงสุดสายตา ร่างหนึ่งปรากฏตรงหน้า เจ้าของสวนสนุกที่เสียชีวิตไปพร้อมโศกนาฏกรรมครั้งแรก เขามีใบหน้าไหม้เกรียมครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งยิ้มกว้างบิดเบี้ยว ฉันสร้างสวนสนุกนี้เพื่อเก็บเสียงหัวเราะ แต่เสียงหัวเราะมันหายไป เหลือแต่เสียงกรีดร้อง ถ้าใครกรีดร้อง ก็จะต้องอยู่ที่นี่ตลอดกาล เขายกมือขึ้น รางรถไฟทั้งเส้นเริ่มลุกเป็นไฟ วิญญาณทั้งหมดส่งเสียงกรีดร้องประสานกัน วารีควักเครื่องรางของแม่ขึ้นมา ผ้าขาวม้าเก่าที่แม่เคยมอบให้พี่ชาย เธอชูขึ้นพร้อมตะโกนสุดเสียง เสียงหัวเราะและความสนุกจะอยู่ในความทรงจำ ไม่ใช่ในสวนสนุกต่อคำสาปนี้ ปล่อยเขาไป ทันใดนั้น แสงสว่างจ้าแผ่กระจายออกมาจากผ้าขาวม้า สวนสนุกทั้งแห่งสั่นสะเทือน วิญญาณเด็กหญิงบนม้าหมุน ปั้นกับเพื่อนๆ และวิญญาณที่ติดอยู่ในรถไฟเหาะต่างร้องไห้ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไป รวมถึงพี่ชายของวารีด้วย เขาปรากฏขึ้นตรงหน้า ยิ้มให้เธอครั้งสุดท้าย ขอบใจนะ น้องรัก แล้วร่างก็สลายกลายเป็นละอองแสง รุ่งเช้า ชาวบ้านได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่น สวนสนุกแดนสุขสันต์พังทลายลงทั้งแปลง ไม่เหลือแม้ซากโครงเหล็ก บริเวณนั้นกลายเป็นที่รกร้างเงียบสงัด มีเพียงวารีที่รอดกลับมา เธอเล่าว่าคำสาปสิ้นสุดลงแล้ว
แต่ในบางคืน หากใครผ่านที่ดินเปล่าแห่งนั้น ก็จะยังได้ยินเสียงดนตรีแผ่วๆ เหมือนม้าหมุน และเสียงหัวเราะสั้นๆ ของเด็กผู้หญิง สวนสนุกต่อคำสาปสิ้นสุดลงแล้ว แต่วารีรู้ดีว่าคำสาปจะไม่หายไปไหน หากยังมีใครบางคน กลัวมันอยู่